สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
เอ่อเอกลินนะครับ
ค่ะ คุณเอกรินทร์ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
เอ่อชื่อเอกครับ
ค่ะ คุณเอกตอนนี้ทำงานหรือเป็นนักศึกษาอยู่คะ
เอ่อทำงานเป็น coordinator อยู่บริษัทบริษัทญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ อ่า คุณเอกรินทร์ตอนนี้เรียนอยู่คอร์ส N อะไรคะ
เอ็น หนึ่ง ครับ
ค่ะ คุณเอกรินทร์ได้เรียนกับอาจารย์แล้วมีความประทับใจอะไรบ้างคะ
อืมก็สำหรับผมก็คือผมเรียน ก่อนที่จะมาเรียนที่นี่ก็คือผมอะได้สอบว่าระดับจริงๆมาสี่สามรอบแล้วล่ะก็ไม่ผ่านมาสักรอบเลยครับก็ ก็จริงๆคือยอมแพ้ไปเรียบร้อยแล้วก็ไม่คิดว่าจะจะจะมาเรียนอะไรเพิ่มเติมอะครับไม่คิดว่าจะมาสอบด้วยแต่ว่า เอ่อพอดีมีเพื่อนก็ที่ทำงานเขาก็เปิดเว็บมาให้ดูบอกเนี่ยเนี่ยเขามีอาจารย์สอนติว เอ็น หนึ่ง อยู่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยลองมาเปิดดูเออเปิดดูก็เลยเออเห็นเขาสอบ เอ็น หนึ่ง ได้เยอะเนาะอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่บางคนเนี่ยแบบว่ายังไม่เคยไปญี่ปุ่นด้วยซ้ำไปอะไรอย่างเงี้ยเขายังสามารถสอบได้แต่เราเคยไปเรียนที่ญี่ปุ่นมาแท้ๆทำไมเราถึงไม่ได้เลยเนี่ยเราก็เลยแบบคิดขึ้นมาอยากจะ challenge อีกรอบหนึ่งแล้วก็มาลองเลยมาลองมาเรียนดูครับก็ ก็ตอนที่มาเรียนก็สนุกดีอาจารย์ก็ให้ความรู้ เยอะแล้วก็ เอ่อมีคุยคุยนอกเรื่องด้วยแต่ว่านอกเรื่องก็เป็นอาจจะมีแฝงพวกคำศัพท์พวกใน เอ็น หนึ่ง ด้วยอย่างเนี้ยก็ทำให้เราจำได้จำได้โดยไม่รู้ตัวเลยอย่างเนี้ยครับก็
อืมค่ะ
ก็ก็คิดว่าหวังหวังว่าครั้งนี้ก็คงจะสอบผ่านนะครับ
ค่ะ แล้วในห้องเรียนนี่คุณเอกรินทร์ประทับใจอะไรบ้างคะ
ก็ ก็เรียนสนุกดีอะครับคือตอนแรกเป็นคนไม่จริงๆเป็นคนไม่ค่อยชอบเรียนอะไรเรียนอะไรยากๆมันน่าจะง่วงนอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นก็คือเรียนไปก็สนุกดีเฮฮาไปอะไรอย่างเงี้ยมีความรู้เกี่ยวกับญี่ปุ่นที่นอกตำราด้วยอย่างเงี้ยคือแล้วอาจจะมีประโยชน์ต่อในการ เอ่อสอบฟังเอ้ยไม่ใช่สอบฟังสอบเอ่อข้ออ่านอะไร reading อย่างเงี้ย
ค่ะ แล้ว การเรียนการสอนอาจารย์อาจารย์จะมีการสอบเรื่อยๆนะคะ คุณเอกรินทร์รู้สึก เครียดไหมคะที่อาจารย์มีการสอบเรื่อยๆนะคะ
เอ่อก็สำหรับสอบก็ก็ ตั้งทำมาสองรอบแล้วก็อาจารย์ก็ทำ เอ่อใช้วิธีทำแบบว่าคล้ายๆกับการสอบจริงมากครับก็หลังจากสอบเสร็จแล้วก็มีการแบบประกาศผลแบบไวคล้ายๆกับสอบวัดระดับจริงเลยก็เราก็จะเห็นได้ว่าแต่ละจุดแต่ละจุดเราอ่อนจุดไหนเราก็ต้องปรับปรุงจุดไหนเพิ่มเติมอย่างเงี้ย ก็ แล้ว ก็อีกอย่างก็สอบมาสองรอบก็ผ่านสองรอบก็มันทำให้มีกำลังใจด้วยครับดูดูไปนี่รู้สึกว่าเออเราต้อง เราเราก็ทำได้เราพยายามกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะคุณเอกรินทร์
บรรยากาศก็ ก็เฮฮาสนุกสนานดี <laughs> ไม่เครียด
ค่ะ เอ่อคุณเอกรินทร์จะฝากบอกอะไรถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
<laughs> ก็ ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณ ทุกเอ่อสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคอร์สก็ใกล้จบแล้วก็เห็นอาจารย์ก็เอ่อมีนัดติวเสริมด้วยมี อะไรเนี้ย มี เอ่อมีทำข้อสอบอาจารย์ก็ต้องมาตรวจข้อสอบอะไรเงี้ยมันก็ก็ขอเอ่อระวังสุขภาพด้วยแล้วกันครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ